ชีวิตลำเค็ญ
เออ
สาวนวลเพ็ญพรนภา
เออ
ดิ้นรนจากบ้านเกิดมา ลางนกทายโส ธร ครอบครัวลำบาก จำใจต้องจากจร ไม่มีที่ซุกหัวนอน ขอวอนฟ้า ช่วยเชียร์ด้วยนะ ขอเพียงมีเศษส่งมา ทุกเวลาช่วยเป็นแรงใจ นักร้องน้องใหม่
อืม
ฝากไว้ในอ้อมใจแฟนขอบคุณมากมายเหลือแสนขอเป็นแฟนช่วย จงเมตตา
บ่ต้องดก ร้องโลด
จำไม่ได้
อืม
จากบ้านอีสานเคยอยู่เป็นไงไม่รู้จากมาเสียนานจากถิ่นเสียงแคนดอกจานเข้ากรุงทำงานเย็บผ้าหลายปี
อืม
เปิดทีวีช่องเจ็ดสีตอนเช้า ได้เห็นข่าวน้ำท่วมยโสธร ใส่แล้วมันท่วมมันแห้งแล้งตอนนี้ <laughs> มันแห้งแล้งฝนเพิ่งตกจ้าเมื่อคืนเอง สุดเศร้าหัวใจอาวรณ์แม่คงเดือดร้อนน้ำท่วมไร นะเคยถอนกล้าโอ้ยเคยลกกาดำหน้าซอยแม่เคยถอนกล้าดำหน้าซอยแม่บางปีเอ๋ยแทบแย่หาทางแก่บ่มี จนป่านนี้ <laughs> จำไม่ได้แล้ว